เลย
เครื่องไปเครื่องไปล่างเลย
สาม ยี่สาม
ยี่สิบสามเอาจำไปไล่ไป อันผู้ใดไปก้อนกระบอกกันในเด้อไม้ใดเป็นไม้ใดน่ะ
ไม่มันไม่ซ้ำอยู่แล้ว
อันนี้ยี่สิบหกหรือสามหก มีมียี่สิบหกไปยัง
ยี่หก
เออยี่สิบหก
ไม่ไกลเลยวะ
คน สามหกเอาจับก่อน
ผมบอก
พอดีพอดีเกลือเงี้ยพอดีตัวนี้
เท่าไหร่ อ่าเบอร์สาม
สามไปทางนั้น
นี่สามอยู่มึง ไอ้จิ๊กอยู่
น่าจะวงเก่า
เบอร์
เดี๋ยวปลานี่
มันอยู่ไก่เด้อมันอยู่ไก่อย่าไปตีออกนอก อย่าไปตีออกนอก
สิบเก้าครับ
สิบเก้าไอ้หน้าเบอร์อะไรนั่น เบอร์สิบ สิบเอ็ดทั้งคุณบอก ไม่ใช่สิบเอ็ดทั้งนั้นบอกถามไอ้ แมนไล่ไปคุณเลย
มา
ตกได้ทุกรูปแบบ บ่จำกัด แล้วแต่เจ้าเลยเพราะว่า เอาปลามันซื้อมาปล่อยนะ น้ำน้ำตาลนะครับผม ปล่อยปลาสองตัน แม่น ปลาพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
นั่นเห็นไหมกูมาเป็นน้ำข้นละขา
ของเด็ก
สองตัวน่ะหลุดไปตัวหนึ่ง ขอทางขอทาง
ขอทางขอทาง
อดได้วะล่ะ
ขอได้วะล่ะ
โอ้โอ้โอ้สันสัน บ่เป็นสันยันนะเนี่ยตอนหิว
เป็นจะครบหลายคน
โอ้โห
แม่นหอดขามัน
ดินซื่อขาดจิเด้เนี่ย
เออเอาหัวซักไก่
ค่อยๆจกเด้อหัวทิ่มน้องเด้อ
เออ
ค่ายเบ็ดคอยทีมใส่ล่ะ <laughs> โอ้เอาขึ้นมาแม่
ปลาอะไรครับก็ได้แล้วล่ะ
นักกีฬาทำไมนะครับ การตั้งปลานะครับต้องใส่สวิงมานะครับว่าเป็นห่อผ่ามานะครับห่อผ่าว่าวนะครับอย่าลืมใบขาวมาทุกท่านครับ
ยิงไกลเลย
นั่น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  นี่แหละ เนี่ยเอาพันเบ็ดไปนั่ง นางไส้ไปน้ำเด้อ
โอ้โหกินจน
ถึงว่ากูก็ถึงว่าดิ
หัวกูบ่ถึง
มันจะเป็น ในโค้งมาแล่น
นี่อะไร อยู่รถอยู่รถ อยู่กับหนูต้นหนูขับมา โอ้โห
อันนี้เดือดแล้วครับ
ลุงเตือน
ทุนกันครับทุนกันครับ
โอ้โห ทุนยางอะเนี่ย
ดึงลงอีกสิบเซนพอดี
มันขึ้นมาตากแดดมันหนาว อากาศเริ่มหนาวแล้ว เออเข้าไปปิ้งเลย
เป๊ะ
เดี๋ยวกระตูเดี๋ยวกระตูแรงกดดันเข้าไปได้หรอก
ว้ายก็เป็นแนวนี้
เล่นปลาห้าขีดห้าห้าจุดห้า
เออเขาจักอยู่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เออ โอ้ยหน่อยพูด มันมีใหม่ โอ้ ไม่มีหมายนะครับช่างไม่ได้ เดินนกอึ้งเนี่ย ไปละ โอ้โห ขาดดิ ผลงานวันนี้นะครับ ไม่ได้เยอะพอรอดตัวไป โอเคนะครับ อันนี้ก็รอดตัวไปครับ <laughs> ปลากินเหยื่อยากนะครับ